ช่องโลโก้เราน็อกไปแล้วนะ อ่ะมาดูกัน ก็ฉากนี้ฮะ โพโลคอฟก้าครับจะเป็นอย่างไร นะฮะ เกรซิมี่ฮะจังหวะนี้อ้าวข้างหน้าเหมือนจะเจอนะครับหนึ่งคัน ตรงนี้ครับไอรูเติลครับอ้อมมาแล้วนะ เหมือนจะกลับครับ นี่ฮะมาซุ่มอยู่เหมือนจะเจอข้างหน้านะ โอ้แล้วก็เนี่ยแอบซุ่มอยู่หลังหินครับ ไปไหนพี่ ไปไหนพี่ข้างหลังมีนะมีนะข้างหลังมีสองคันครับแล้วก็เกลซิมี่ครับตัวนี้วิงวิงเซโลอยู่เกลซิมี่อยู่ตรงนี้นะทีหกเก้าครับแล้วก็ทางด้านทีม DoodBuRood ครับวิ่งเข้าบ้านแล้วนะครับจังหวะนี้ DoodBuRood ครับ ไม่สนใจอะไรแล้วนะไม่สนใจว่าใครจะอยู่ที่ไหนใครจะทำอะไรพวกเขาวิ่งเข้าบ้านแล้วครับนะ อือก็หาชัยชนะครับ โอ้แล้วก็ยิงดอกแรกมาแล้วใครตายหรือเปล่าไม่มีครับ ยังไม่ตายแค่เกือบๆฮะ แล้วตรงนี้ด้านหน้ามีอีกสองคันครับวิ่งตามกันมาอยู่ครับ โอ้แล้วจอดหน้าเข้าไปโดนชนก่อนหนึ่งทีครับและอ้อมมาลั่งดันครับอานิรุตเตอร์นะตรงนี้กับ แล้วก็เรียบร้อยแหลกแตกไปครับแล้วก็ตอนนี้สองต่อหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วเข้ามาเกลซิมี่เข้ามาชนอีกหนึ่งทีครับโอ้โห และชนอีกหนึ่งทีแล้วถอยมาอ้าวอนุตันตายครับและเกลซิมี่ครับเจอกันแล้วนะตรงนี้แล้วก็ไม่ตายครับ เอฟ เอ็กซ์ สิบสาม เก้าสิบ วัดกับทางด้านของทีหกเก้าแล้วก็เรียบร้อยครับเหลือมานั้นเลิฟคนเดียวอยู่ไหนไม่รู้ฮะ โอ้นี่ฮะริ อาจจะมาวัดกับทางด้านของ ที หกเก้า นะซึ่งเป็น medium tank นะครับ นะ ที หกเก้า เป็น medium tank นะฮะเออ นะฮะ ที หกเก้า เป็น medium tank นะ อาร์ สิบสาม เก้าสิบ ที่เป็น light tank นะวัดความเร็วเนี่ย สิบสาม เก้าสิบ เนี่ยได้เปรียบนะแต่วัดความถึกเนี่ยอย่าเลยฮะมันวัดกันไม่ได้ครับ และเหลือแค่คนเดียวนะเหลือแค่มันนั้นเลิฟหาก่อนนะ จุดไหนเอ่ยเออผม save ชื่อไว้ไหนวะ ผมก็หาไม่เจอฮะ save ใหม่ก็ได้ แล้วไป cap บ้านแล้วนะฮะทางด้านของทีม รวมการเฉพาะกิจครับ แล้วก็ดูจากแต้มแล้วนะเป็นทางด้านของทีมรวมการเฉพาะกิจ วี สาม ครับที่น่าจะชนะไปเนื่องด้วยแต้มแคปที่มันรวดเร็วกว่านะฮะ และแล้วก็เรียบร้อยครับ เฮ้ยผิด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 รูปผิดรูปงานเข้าครับ อืม